ก็สวัสดีครับพี่น้องก็มาพบปะครับช่องบ่าวจิ๋วบ้านนาคือเก่าเนาะ ก็ อัดฟางคือเก่าเลยพี่น้องมื้อนี้ก็ เจองานยากในพี่น้องเข่าล่มเนาะ เข่าล่มแต่ว่าก็ จะอัด ให้ดีให้งานออกมาดีที่สุดเลยพี่น้อง เดี๋ยวหลังจากอัดแล้วเดี๋ยวผมจะแกะให้เบิ่งเนาะว่าเครื่อง kmt นี่อัดเข่าล่มเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ดันไปเรื่อยๆเลยพี่น้อง บ่สามารถแล่นเร็วได้เนาะเพราะว่าเขาลมเขาต้องปล่อยไปเนาะพี่น้อง บ่สั่นสิ่งเจือปนมันจะออกมาหลายเนาะมันจะ ดูดขึ้นมาหลายเนาะพี่น้องเนาะ สภาพพื้นที่ก็บ่ค่อยอำนวยความสะดวกดอกพี่น้องเพราะว่าดินก็ออกจะนิ่มๆเนาะ ก็เครื่องอัดฟางก็สิจมอยู่เรื่อยเลยพี่น้องก็ไปเรื่อยๆเอาครับ ฟางก็สีเชิงหนาเนี่ยครับช่วงที่เขามันลมเนาะรถเกี่ยวเขาเกี่ยวก็ เป็นตับเป็นตับเป็นกองไปเลยละครับก็อัดยากอยู่ครับ บวกกับ ฟางที่ว่าต่อฟางมันเป็นเขาลมเนาะพี่น้อง มันยาวเนาะ มันก็เสี่ยงที่ว่ามันจะได้สิ่งเจือปนเนาะพี่น้องแต่ก็ จะให้มันออกมาดีที่สุดแล้วพี่น้อง ก็อัดยากเนี่ยจักหน่อยเลยพี่น้องเอ้ย ก็ มาอัดประมาณเครื่องมือเนาะพี่น้อง จุดนี้ประมาณเครื่องมือก็ประมาณ500กว่าก้อนแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าฟางมันหนาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นเขตพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์เนาะพี่น้องเนาะ มันก็ พื้นที่ก็บ่อำนวยความสะดวกดอกพี่น้อง เพราะว่าแต่ทางไหนดอก ช่วงนี้เพราะว่าปีนี้ฝนมันทิ้งท้ายฤดูกาลแห้งเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้พื้นที่ชุ่ม มีน้ำขัง เบิ่งพี่น้องห้อยไว้จับปลาก่อนไป เนาะ ก็อัดยากอยู่พี่น้องเขามันลมเนาะ เพราะว่า อัดไปน้ำก็ต้องคำนึงไปน้ำว่า เฮ็ดจังได ฟางจะออกมาได้ดีเนาะสิ่งจะปนขึ้นไปน้อยที่สุดเนาะพี่น้อง แต่มันก็หลีกเลี่ยงยากเด้อพี่น้องเด้อ แต่ก็จะเฮ็ดให้ดีที่สุดเนาะ ก็ จากประสบการณ์เนาะพี่น้องก็ 4-5 ปีเนาะในการใช้เครื่องอัดฟาง kmt เนาะพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆ ดันเร็วบ่ได้ ก็อัดแล้วไปบางส่วนแล้วเนาะพี่น้อง ก็แต่อัดมาก็มื้อนี้ก็ยังบ่ทันได้มีแตกดอกพี่น้อง แตกย้อนเยอะ เสือกเบิดเนาะ อัดจนลืมเนาะพี่น้อง ลืมเติมเสือกพี่น้อง เสือกเบิด มันก็ขี้ไหลไปประมาณสี่ก้อนแล้วพี่น้อง ขี้ไหลไปสี่ก้อนเนาะ จั่งฮู้เมื่อเนาะว่าเสือกเบิดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้มาใส่เสือกเรียบร้อยก็ไปต่อเรื่อยๆพี่น้อง เบิ่งพื้นที่เด้อพี่น้องเด้อ รถก็สิจอบจมอยู่เรื่อยเด้อพี่น้อง ต้องคอยระวังเนาะ ไปเรื่อยๆเอาเนาะ เอา เดี๋ยวชมคลิปกันยาวๆเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเครื่อง kmt อัดจั่งใดกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็รีบนำฟ้านำฝนนี่แหละพี่น้อง รีบนำฟ้านำฝนแน่ เพราะว่าบรรยากาศตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง มันครึ้มฟ้าครึ้มฝน ก็เลยต้องฟ้าวเฮ็ด แม้กระทั่งพื้นที่มันบ่อำนวยความสะดวกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็ต้องเฮ็ดเนาะ บ่ซั้นก็แม่นฝนตกมามันก็จะยากอีกพี่น้อง บ่ว่าแต่จะต้องเลทเนาะ ผลเสียมันก็หลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องสู้เฮ็ดเอาพี่น้อง ฟางก็ ถือว่าหนาเลยพี่น้อง ตกกันทีๆ เนาะ